อันนี้รสอะไรคะ ช็อกโกแลต โรยครับ โรยนิดเดียวนะครับ อย่าให้หกนะครับ อุ้ย อ้าว เสร็จยังครับ กินได้เลย กินได้เลย ไอติม ทำเองเซเว่น ทำเหมือนมิ้วเลย เอากินเลยเสร็จแล้วครับ กินเลย เสร็จยังครับ
รองเท้าตัวเองไม่เจอจะใส่ ขอยืมหน่อยนะเบียร์ ไปห้องน้ำ
กินได้เลยครับ กินได้เลยครับ กินเลยครับ ใครทำครับ อ๋อ อร่อยมากๆเลย เบียร์ทำเองครับ มีหลายรสเลย กินอีกคำหนึ่ง